เมื่อวานนี้ตอบโจทย์ได้คุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถึงแนวคิดเบื้องหลังการเยียวยารอบล่าสุดในชื่อที่ว่าเราชนะนะครับแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมยังมีคำถามมากมายครับเช่นว่าน้อยไปไหมจ่ายช้าไปหรือเปล่าเป็นเงินสดจะดีกว่าไหมนี่คือระยะสั้นนะครับแล้วระยะยาวรัฐบาลมีโจทย์อะไรท้าทายรออยู่ถ้าจะทำให้มันฟื้นกลับมาให้ได้ควรจะทำอย่างไรวันนี้ลองฟังมุมมองจากนักธุรกิจและนักวิชาการบ้างนะครับคุยกับดร.ธนิต โสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยและดร.นนฤทธิ์ พิศลยบุตรนักวิชาการอาวุโสสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า ที ดี อาร์ ไอ ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับคุณวรวิทย์
สวัสดีครับ
คุณธนิตครับเราชนะนี่ทุกคนชนะไหมครับ
อืม คือว่าทุกคนได้แต่ไอ้คำว่าได้ไม่ไม่ยังมันตอบไม่ได้วันนี้ว่ามันจะชนะหรือเปล่าเฮ้ยไอ้ชนะมันชนะอะไร
อ่า
ชนะโควิดหรือว่าชนะจากความ ไอ้รอดจากวิกฤตเศรษฐกิจที่บางธุรกิจมันต้องถึง ล้มเลิกเลิกกิจการคนต้องตกงานใช่ไหมไอ้นี้มันตอบไม่ได้ว่าตอนนี้มันยังอยู่กลางๆอุโมงค์ใช่ไหมแต่ถ้า เราชนะเนี่ยมันมีเม็ดเงิน ใส่เข้าไปถึงมือ ถึงมือประชาชนครึ่งหนึ่งของประเทศอย่างเงี้ยนะผมคิดว่ามันก็ช่วยจับจ่าย ใช้สอยในภาวะที่เครื่องยนต์ผมว่าวันนี้เนี่ยดัชนีวัดเศรษฐกิจเนี่ยมันดับหมดละมีส่งออกอาจจะเริ่มเริ่ม
ครับ
กระเตื้องคราวนี้ในฐานะที่ผมอยู่ภาคเอกชนเนี่ยพอคนใช้จ่ายเนี่ย คุณซื้อแปรงสีฟันยาสีฟันชิ้นสองชิ้น
มันหมุน
ก็หมายความว่าโรงงานเขาก็ต้องผลิต ใช่ไหมพอหมดสต็อกก็ผลิตทำให้คนงานยังมีงานทำไงยังมีการจ้างงานไม่เอาคนออกไอ้ตัวนี้สำคัญครับ
เพราะถ้าคนมีกำลังซื้อ
มันจะ
ไอ้ภาคส่วนอื่นๆมันก็ยังเดินต่อได้
มันจะเดินต่อมันก็มีบริการตามไปใช่ไหมกล่องกระดาษ packing รถบรรทุกรถขนส่งมันมันจะไปหมดแม่ค้าส้มตำขายหน้าโรงงานมันจะมันจะหมุนไปหมด
ครับแต่ดูแล้ว สามพันห้าร้อย บาทเป็นเวลาสองเดือนทยอยจ่ายเป็นรายสัปดาห์ ใช้ผ่านแอปพลิเคชัน คุณตอนนี้คิดว่ามันจะพอช่วยเติมออกซิเจนในช่วงนี้ได้บ้างไหมฮะ
คือไอ้คำว่าพอแต่ละคนมันต่างกัน <laughs> ใช่ไหมก็พอต่างกัน
บางคนบอกโอ้ยดีแล้วสองเดือนช่วยได้ขนาดนี้
ใช่ คุณถ้าคุณต้องกินไอ้เครื่องบำรุงกำลังขวดหนึ่งก็หลายสตางค์ใช่ไหมบุหรี่ซองก็เท่าไหร่ละใช่ไหม เอ่อเอ่อวันละกัก กินเหล้ากินเบียร์ใช่ไหมมันก็ไม่พอเท่าไหร่ก็ไม่พอแต่ถ้าบอกว่าในช่วงเวลาอย่างเงี้ยคุณขาดรายได้ นะรัฐบาลให้นะทั้งสองโครงการเนี่ยเดือนละ สามพัน สองเดือนอย่างน้อยไอ้สามพันมันก็ไม่อดละ ไม่อดละใช่ไหมแถมใครได้ไอ้ไอ้ไอ้คนละครึ่งเข้าไปอีกเนี่ยนะได้อีกสักจะสามพันมั้ง
ใช่
ใช่ไหม
ก็ยังใช้ได้อีก
อ่าแล้วบางคนที่อยู่ในกลุ่มที่เปราะบางเนี่ยเขาก็ยังได้ประชารัฐ ใช่ไหมหกร้อยอะไร
ครับบัตรสวัสดิการก็ยังมี
ต่างๆเข้าไปเนี่ยมันรวมๆกันเนี่ยมันก็ก็ก็หลายตังค์นะก็หกเจ็ดพันประมาณเนี้ยกลมๆก็ทำให้เขาดำรงชีวิตแต่ว่า ที่ผมกังวลก็คือว่า คือในสภาวะที่เครื่องยนต์มันไม่เดินเนี่ยอุตสาหกรรมกำลังผลิตเหลือเยอะนะฮะต้องเข้าใจก่อนว่าเออ surplus เนี่ย ซี พี ยู ในอุตสาหกรรมเนี่ยเดิน ดีแล้วนะวันนี้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในตอนแย่ๆเนี่ย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กำลังการผลิตเหลือคนเหลือ ใช่ไหม พอไอ้มาตรการพวกนี้มันอัดฉีดแล้ว ออกซิเจนมันหมดนะใช่ไหมเออเขาจะอยู่กันยังไงตอนนี้เขาพึ่งตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลจะทำเนี่ยมันต้องกระตุ้นโดยส่วนตัวผมนะ มันต้องกระตุ้นต่อเนื่องแล้วก็เป็นแพ็กเกจให้เห็นเลยคือตอนนี้เราวางค่อนข้างสั้นไปจริงๆต้องวางไปถึงไตรมาสสองเลย
ครับ ว่าจะทำยังไง
ว่าจะทำยังไงและแพ็กเกจใช้เงินเท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมว่าต้องให้เขาช่วยตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นไปจ่ายตังค์อย่างเดียวเนี่ยเขาจะไม่ช่วย
ครับ
ช่วยตัวเอง
อาจารย์เมื่อวานผมคุยกับคุณอาคมรัฐมนตรีคลังนะแกก็บอกว่ามันมันตอบข้ามไตรมาสแบบนั้นไม่ได้ ต้องดูสถานการณ์ และการระบาดรอบใหม่นี่ก็เป็นตัวชี้วัดเหมือนกัน อย่างเช่นก่อนหน้านี้ก่อนปีใหม่เราไม่คิดว่าต้นปีจะเจอแบบนี้ใช่ไหมครับไอ้มาตรการเยียวยาในระยะสั้นแบบนี้แจกเงินเราก็คิดว่าอาจจะไม่ต้องใช้แล้วด้วยซ้ำเนี่ยคนละครึ่งอาจารย์มาคุยกับผมครั้งที่แล้วอาจารย์ยังไม่เห็นด้วยเลยถ้าจะต่อไปอีกนะช่วงต้นปีมันต้องดูสถานการณ์ แต่ทีนี้ถ้าดูแค่สถานการณ์แบบนี้มันก็ไม่ต่อเนื่องอย่างที่คุณธนิตบอกอีกอะว่ามันต้องมองข้ามไปถึงไตรมาสสองแล้วว่าจะกระตุ้นทำยังไงให้ไอ้กำลังการผลิตที่มันยังมีอยู่เหลือเนี่ยแต่ว่าให้กำลังซื้อมันได้ มาตอบสนองกำลังการผลิตด้วย
ครับคือ ผมมองอย่างนี้นะครับว่า สถานการณ์ตอนนี้มันมีความไม่แน่นอนก็จริงนะครับแต่ว่า เราสามารถที่จะพิจารณาจากพวกแบบจำลองในการคาดการณ์ได้นะครับซึ่งถ้าเราดูรูปแบบการระบาดในรอบนี้นะครับ เทียบกับรอบที่ผ่านมาเราจะพบอย่างแรกก็คือว่าเอ๊ะรอบนี้มันเหมือนกับว่ามันจะรุนแรงกว่า นะครับคำว่ารุนแรงกว่าก็คือในแง่ของจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันใช่ไหมครับรอบที่แล้วเราเห็นสูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคน
ตกใจแล้วครับตอนนั้น
ใช่อันนั้นคือต่อวันนะสูงสุดและจากนั้นมันก็ค่อยๆลงรอบนี้เราเคยเห็นเจ็ดร้อย แปดร้อยนะครับแต่ข่าวดีก็คือว่ามันเริ่มลงมาเหลือสักร้อยหนึ่งแล้วนะครับ แต่มันก็ยังประมาทไม่ได้นะครับก็คือมันจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อเราไม่พบพวกคลัสเตอร์อะไรใหม่ๆนะซึ่งพอเราพูดถึงแบบจำลองในการคาดการณ์เนี่ยผมก็ไปเจอแบบจำลองหนึ่งนะครับที่ เขาพยากรณ์ว่ารอบนี้เนี่ยมันเร็วที่สุดมันหยุดเมื่อไหร่นะครับมันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่คำตอบก็คือมันจะจบประมาณสักกลางเมษายน นั่นหมายความว่า มันยังเหลือเวลาอีกนะครับ สองสาม เดือนนะฮะนับจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นประการแรกก็คือต่อให้จะวางแผนสั้นข้ามไตรมาสอะไรก็ตามนะครับผมคิดว่าแม้กระทั่งกรณีฉากทัศน์ที่ดีที่สุดเนี่ย สภาพปัญหามันยังไกลถึงสามเดือน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นมุมมองที่ผมมองว่าอย่างน้อยถ้าจะวางแผนนะครับอย่างน้อยก็เอาให้พ้นจุดวิกฤตตามแบบจำลองตามหลักวิชาการก่อนดีไหมนะครับอันนี้ประการแรกเมื่อกี้ขอแจมนิดนึงนะครับตอนต้นรายการท่านถามว่าเราชนะหรือเปล่านะครับซึ่ง
อืม
ผมมองว่าณปัจจุบันตอนนี้โครงการเราชนะเนี่ยมัน coverage หรือจะจ่ายไปประมาณสักตั้งเป้าไว้สักสามสิบเอ็ดล้านคนนะครับแต่ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันตรงประเด็นขนาดไหนเนี่ยเราต้องไปดูว่า ไอ้เงินตรงนี้มันจ่ายให้กับผู้ที่รับผลกระทบ ครบถ้วนหรือเปล่านะครับซึ่งในส่วนตัวที่ผมมองนะมันมีอยู่ สองสาม กลุ่มที่ อาจจะไม่ได้ชนะด้วยกับเราชนะในรอบนี้
ไม่ได้ไปด้วยกันตกขบวน
นะครับใช่ครับใช่ครับก็คือ กลุ่มแรกนะครับก็ขอพูดถึงคนที่อาจจะไม่ได้เข้าสิทธิ์ของเราชนะนะครับซึ่งก็คือกลุ่มมาตราสามสิบสามเป็นต้นนะครับคือการที่จะไปตีความว่าท่านได้อยู่ในมาตราสามสิบสามแล้วท่านไม่ตกงานนะครับหรือต่อให้ท่านตกงานท่านก็ได้ประกันสังคมมาช่วยเหลือเนี่ยอาจจะไม่ตรงนักนะครับบทเรียนจากรอบแรกเนี่ยเราพบว่าแรงงานนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ถูกเลิกจ้างนะครับแต่บางคนถูกลดชั่วโมง
ชดเชย ครับ
โอ ที ถูกลดชั่วโมงการทำงานลดเงินเดือนนะครับบอกให้ไปหยุดนะครับหรือกรณีเลวร้ายที่สุดนะครับก็คือนายจ้างบอกว่ายังไม่ทำธุรกิจและการแต่เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยตำแหน่งงานคุณยังอยู่ คนกลุ่มนี้นะครับไม่ได้รับเงินชดเชย
ไม่จ่ายเงินเดือนแต่ก็ไม่ถือว่าตกงาน
จากประกันสังคม ใช่ครับรอบที่แล้วเนี่ยเราประมาณการก็มีอย่างน้อยช่วงพีคนี่ถึงสองล้านคน
อ่า
นะนั่นหมายถึงว่าตรงนี้กลุ่มแรกเนี่ยหลุดไปไม่น้อยนะครับกลุ่มที่สองนะครับจะเป็นกลุ่มที่อาจจะเป็นกลุ่มเรียกว่าชายขอบแล้วกันนะครับด้วยรูปแบบของโครงการที่ให้ต้องผ่านมือถือบ้างมันก็ทำไปสู่คำถามเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่มีมือถือคุณอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้หรือคุณเป็นผู้สูงอายุนะกดผิดๆถูกๆใช้แอปกระเป๋าตังค์จะเป็นหรือเปล่านะครับเราบังคับให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมันก็ถูกอยู่แต่เราก็อย่าทอดทิ้งคนรุ่นเก่าที่อาจจะท้ายสุดเขายังไงมันก็ไม่ได้นะครับจะให้คนที่ดูทีวีใช่ไหมครับคนผู้เฒ่าผู้แก่มาดูผ่านมือถือแบบพวกเรา
ครับ
Netflix เนี่ยมันก็คงไม่ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่สองครับที่คิดว่าน่าจะไม่ชนะ
รัฐมนตรีคลังบอกว่าคนที่อยู่ในกลุ่มที่ไม่มีมือถือเนี่ยก็อาจจะตีความได้ว่ามีอาจจะมีรายได้รายได้น้อยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ารายได้น้อยมันก็จะไปเข้าอยู่ในกลุ่มมีบัตรสวัสดิการอยู่แล้วและเงินเราชนะมันก็จะเข้าที่บัตรสวัสดิการคุณก็แค่เอาบัตรสวัสดิการไปติดติดติดเหมือนที่ทำทุกครั้งเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็ไม่น่าจะเดือดร้อนเรื่องการไม่มีโทรศัพท์ อาจารย์คิดว่าไงคำคำอธิบายนี้
ผมเห็นด้วยนะครับแต่คำถามคืออย่างที่ผมบอกว่าเราเวลาเราพูดถึงคนตกหล่นนะครับมันก็มีความพยายามของภาครัฐในการที่จะดึงคนพวกนั้นกลับเข้ามานะครับบัตรสวัสดิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นรูปแบบหนึ่งที่ช่วยได้ช่วยได้เยอะพอสมควรด้วยเพราะมีผู้สูงอายุอยู่ในนั้นไม่น้อยนะครับแต่ที่ผมพูดถึงก็คือมันยังมีคน อีกจำนวนมากไม่น้อยนะครับที่ เป็นลักษณะที่ไม่ไม่ได้เข้าข่ายตรงนั้นด้วยเขาอาจจะหลุดแม้แต่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
อืมไม่เคยอยู่ในระบบตั้งแต่แรกเลย
ครับขออนุญาตเล่าให้ฟังเรื่องของบทสำรวจแล้วกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะก็คือเวลาเราสภาพัฒน์พูดถึงว่าคนจนมีสักกี่คนเนี่ยเชื่อไหมครับว่า ตามหลักสถิติออกมาเนี่ยพบว่าคนจนมีแค่ สี่ถึงห้า ล้านคน แต่พอบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปพยายามจับ เราพบว่ามีอยู่ สิบสี่ ล้านคนที่บอกว่าตัวเองจน
อืม ครับ
ที่น่าสนใจกว่านั้นนะครับ ก็คือพอลงไปสุ่ม survey แล้วกลับพบว่า สิบสี่ ล้านคนเนี่ย เราเทียบกับ สี่ ล้านคนเนี่ยอาจจะหลุดไปอีกสัก สอง ล้านคนหรือครึ่งหนึ่งเลยของคนที่ยากจน นะตามนิยามของสภาพัฒน์แต่ไม่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องโหว่อีกช่องหนึ่งครับ
ต้องต้องตามหาเขาให้เจอคนกลุ่มนี้นะครับคุณธนิตมันมีข้อถกเถียงมากเลยครับแล้วก็ข้อเรียกร้องยังแรงอยู่ตลอดนะอยากจะเป็นเงินสดครับ
ใช่ครับ
ไม่อยากจะใช้ผ่านแอปพลิเคชันเพราะว่าบางที รายจ่ายของแต่ละคนไม่เหมือนกันไงก็ต้องไปใช้นี่ไปจ่ายค่าเช่าไปนั่นไปนี่ใช้เงินสดมันสะดวกกว่า ในแง่การหมุนเวียนทางเศรษฐกิจหรือว่าผลที่จะตอบรับกลับมาคุณธนิตคิดว่ายังไง
มันถ้าถามสามคนนี่มันเอาไปไกลนะ
นะ
อยากได้เงินกระดาษหรืออยากได้เงินสดคำตอบมันก็คือเงินสดเพราะเงินสดคือจับต้องได้ อยากจะซื้ออะไร ก็ได้เพราะบางทีเขาไม่ได้ซื้อเฉพาะความของจำเป็นคือเงินที่ให้เนี่ยเราเหวี่ยงไปแบบนี้เนี่ยใช่ไหมมันมีบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ยังชีพไม่เอาไปเพื่อยังชีพก็อยากจะไปซื้อโทรทัศน์
ครับ
อ่าใช่ไหมเงินสดนี่มันซื้อได้หมดนะอยากจะซื้ออะไรมันซื้อ ซื้อได้หมดมันไม่จำเป็นต้องมาซื้อในของไอ้ร้านค้าที่ที่ถูกกำหนดไว้เหมือนกับในบัตรที่มันจะ fix ไว้ว่าบาง บางห้าง modern trade หรืออะไรไม่ให้ถ้าถามถ้าถามชาวบ้านเงินสดแต่ถ้าโดยส่วนตัวผมเนี่ย
ใช้ไม่ได้
เอ่อถ้าจะให้เงินมันหมุนเวียนจริงๆเนี่ยโดยส่วนตัวผมนะชอบไม่ชอบอีกเรื่องนึง <laughs> มันถ้าเป็นเงินสดเนี่ย มันทฤษฎีผมก็จบเศรษฐศาสตร์มาแต่ว่ามันไม่เหมือนกันทุกเศรษฐศาสตร์ ริคาโดหรืออะไรในพูดกันในสมัยกระแสหลักอะไรเนี่ยมันมันสองร้อยปีแล้วนะ มันไม่เหมือนกับยุคนี้ใช่ไหมยุคนี้มันเต็มไปด้วย modern trade
อืม
แล้วก็ เจ้าของมีไม่กี่ตระกูลนี่ต้องพูดตรงๆแล้วก็เต็มอยู่หน้าบ้านหลังบ้านข้างบ้านไปที่ไหนเนี่ยใช่ไหม คราวนี้ถ้าคุณไปใช้ในพวกนี้มันซึ่งมันร้านสะดวกซื้อชื่อก็บอกอยู่แล้ว ใช่ไหมเงินมันก็ไม่หมุนเวียนเพราะว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณไปซื้อโชห่วย นะอาเจกแกได้ไปเดี๋ยวแกก็เอาไปซื้อของละไปซื้อของเข้าร้านไปจับจ่ายใช้สอยพอคุณไปซื้อในร้านที่เป็น modern trade หมายความว่าถ้าเป็นเงินสดเนี่ยเงินมันก็ stuck อยู่ที่หยุดหยุดที่นั่นเพราะว่าอะไรเพราะพวกนี้ credit term เขายาว บางทีเขามี house brand ก็ต่างหากอีกด้วยใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันก็ถ้าถามชาวบ้านอ่ะ ร้อยละร้อยอ่ะเงินสดดีที่สุดแต่ถ้าต้องการให้เงินมันหมุนเวียน
อยากให้หมุน
มันมันไม่ควรจะเป็นเงินสด
อืม
เพราะว่ามันจะได้ ให้เจาะจงว่าให้เขาไปซื้อสินค้าที่มันจำเป็น ต่อชีวิตของเขาเนี่ยนะแล้วเงินมันก็จะลงไปในกับมือชาวบ้านด้วยกันชาวบ้านต่อชาวบ้านด้วยกันนะครับทีนี้ผมมีอีกนิดเดียวขอแตะ
ครับ
คือ เรื่องของ เรื่องของ แรงงานเนี่ยไอ้ไอ้ประกันสังคมเนี่ย
มาตราสามสิบสาม
เออวันนี้เนี่ยมาตราสามสิบสามเนี่ยจะเหลือสักสิบเอ็ดล้านนิดๆนะ
ที่ไม่ได้
ไม่น่าเชื่อนะในช่วง มกราคมถึงธันวาคมเนี่ยคนหายไปจากระบบประกันสังคมเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก แสนล้านคน ห้าถึงหกแสนคนอันนี้เป็นตัวเลขที่ เอามกรามาลบกับธันวาคมเลยนะ นะช่วงพีคตุลาเนี่ยหายไปเกือบเจ็ดแสนคน นะคำถามก็คือพวกเนี้ย ไปอยู่ที่ไหน สองเนี่ยในมาตรา มาตราสามสิบสามของแรงงานประกันสังคมเนี่ยมันมีแรงงานประเภท ว่างงานแฝง คือตกงานแล้วแต่ตัวไม่ตกเพราะนายจ้างไม่ไม่ได้จำหน่ายออกเพราะว่ายังเผื่อฟลุกจะกลับมา สองเนี่ยเขาเรียกว่าเสมือนว่างงานคือได้รับตังค์ไม่ครบอย่าลืมนะเรายังมีมาตราเจ็ดสิบห้าที่ได้เงินบางส่วนเนี่ย สาม สามแสนกว่าคนยังตกค้างอยู่นะ นะครับแล้วก็บางแห่งเนี่ยก็จ่ายเงินครึ่งไม่ถึงครึ่ง
อืม
ของรายได้เขาใช่ไหมยิบไม่ถึงไม่ถึงอะไรสี่ชั่วโมงต่อวันอันนี้เขาถือว่าเสมือนว่างงานไอ้พวกเนี้ยมีความเสี่ยงแต่พวกเนี้ย ยังติดอยู่ในประกันสังคมมาตราสามสิบสาม
อ่า
อ่าดังนั้นเนี่ย
ก็ไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้
ไม่เข้าเกณฑ์ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าวิธีแต่ว่าอย่าลืมประกันสังคมคนมีสตังค์ก็มีนะอ่ารายได้สูงๆหลายหมื่นก็มีฉะนั้นถ้าผมคิดว่าจะให้ไปถึงตรงเนี้ย
อ่า
จะต้องมีในเรื่องของอะไรอ่ะในเรื่องของว่าเออรายได้เท่าไหร่เช่นถ้าเราจะขีดว่าแรงงานขั้นต่ำสมมติว่าสามสี่ร้อยบาทใช่ไหมหมื่นสอง อ่ะหมื่นสองรัฐบาลเยียวยา
อืม
พวกนี้ใช่ไหม
แม้จะอยู่ในมาตราสามสิบสามก็ตาม
ใช่ใช่ใช่แล้วเงินถ้าบอกไม่พอเนี่ยอย่าลืมว่าเขามีเงินอยู่ในอยู่ในประกันสังคมเงินของเขา
ครับ
นะก็มีอยู่เป็นเป็นหลักล้านล้าน ไม่ต้องรอสามสิบปีมาใช้หรอกนะเวลาเนี้ยมันต้องใช้ก่อนเอาเงินส่วนนี้มาช่วยเหลือได้ไหมดึงออกมาบางส่วน
อืม
ซึ่ง ผมมีโอกาสได้คุยกับ บอร์ดที่อยู่ในพวกประกันสังคมเนี่ยนะในส่วนของเอกชนเขาก็เห็นด้วยนะว่ามันเวลาเนี้ยมันเป็นวิกฤต มันจะต้องเอาเงินของเขาเองเนี่ยที่เขาสะสมไว้เนี่ยบางส่วนเนี่ยมาใช้เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจำเป็นต้องใช้เงินในอีกอีกอีกพวกหนึ่งผมคิดว่า น่าจะมาพิจารณาได้
พิจารณา แต่มันอาจจะงอกไปเรื่อยๆไหมครับคุณธนิตครับถ้ามาตราสามสิบสามก็ได้เดี๋ยวพนักงานของรัฐข้าราชการชั้นผู้น้อยก็บอกว่าเขาก็เขาก็ต้องได้เหมือนกันสมมติเงินเดือนก็มีเยอะแยะเหมือนกันก็เงินเดือนไม่มากหมื่นกว่าบาทเนี่ยอาจารย์คิดว่าไงมันต้องมันต้องครอบคลุมแค่ไหนมันถึงจะมันถึงจะจบแล้วก็คนก็ต่างก็เรียกร้องกันทุกกลุ่ม
ผมคิดว่าที่เราคุยกันเนี่ยครับมันเป็นเรื่องของใครที่ได้รับผลกระทบ
อืม
นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าหว่านแหไปเลยนะครับให้ทุกคนมันก็มีปัญหาคนรวยคนจนคนรายได้มากคนรายได้น้อยแต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ทำอย่างนั้นเขาก็จะได้รับผลกระทบใช่ไหมครับทางกึ่งกลางก็คือมันคงต้องพยายามหาเครื่องมือนะครับมาใช้ในการประเมินผมจำได้ว่าอย่างของต่างประเทศที่เขาใช้นะครับเขามีวิธีประเมินก็คือว่าเขาไปดูว่ารายได้ก่อนโควิดกับหลังโควิดของธุรกิจเป็นอย่างไร
อืม
นะครับถ้ามันตกไปมากอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเข้าไปช่วยนะครับช่วยแรงงานนะครับไม่ได้ช่วยธุรกิจนะครับตรงนี้มันอาจจะสะท้อนให้เห็นว่ามันทำให้เห็นว่าเออถ้าเกิดว่าธุรกิจไหน ได้รับผลกระทบก็มักจะ pass on ไปยังไปยังแรงงานด้วย อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในการสกรีนนะครับผมคิดว่า เราอาจจะไม่ได้ข้อสรุปตรงนี้นะแต่ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ถ้าภาครัฐอยากจะทำเนี่ยควรจะตั้งทีมมาศึกษาว่ารูปแบบไหนที่สามารถ กรองคนนะครับอย่าไปให้ทุกคนครับ
คัดกรองได้ เรื่องเงินสดอาจารย์คิดว่ายังไงครับเงินสดกับผ่านแอปต่างกันตรงไหนในแง่ของการที่มันกลับมาหมุนได้ได้ผล
ครับคือมันมีผมเข้าใจมุมของภาครัฐนะครับคืออ่ามันมีประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของประเภทของสินค้าด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่าภาครัฐช่วยเหลือไปแล้วปรากฏว่าเขาอาจจะไปซื้ออของที่ไม่พึงประสงค์นะครับเอาไปดื่มเหล้าไปสูบบุหรี่อะไรต่างๆผมคิดว่ามันก็อาจจะไม่ตรงกับวัตถุประสงค์นะครับไอ้ตรงนี้มันอาจจะเป็นการซ้ำเติมด้วยเพราะว่าถ้าเกิดมันมีความเครียดมีอะไรต่างๆคนก็อาจจะระบายด้วยวิธีนั้นนะผมก็เลยเข้าใจว่ามุมนี้มันก็มี
จะได้ตัดไปได้
ในมุมครับอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการฉีดลงไปในรากหญ้าด้วยนะครับเพราะว่า ธุรกิจที่ลงแอปกระเป๋าตังต่างๆนะครับ ในเงื่อนไขมันก็มีบางส่วนที่เป็นร้านเล็กๆที่สามารถเข้ามาร่วมได้นะไอ้ตรงนี้มันทำให้เงินมันดีกว่าที่จะไปร้านพวก Modern Trade อย่างเดียวนะมันก็มีมุมอยู่แต่ในอีกแง่หนึ่งนะครับมันก็มีปัญหาเหมือนกันคือมันไม่ได้สอดคล้องกับชีวิตของคนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือ นะครับ feedback ที่ที่รับฟังมานะครับจากผู้ที่เข้าเข้าร่วมโครงการนะครับ คือตอนนี้มีคำถามมากนะครับหนึ่งก็คือจะไปซื้อร้านอะไรได้บ้างนะครับคือตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ชัดเจนเลยว่าสมมุติว่าเราได้สิทธิ์มาแล้วนะ
อืม
สามพันห้าร้อย บาทสองเดือนเอ๊ะและท้ายสุดฉันจะเอาไปซื้ออะไรล่ะ ร้านอยู่ที่ไหนล่ะนะครับตรงไหนที่ซื้อได้บ้างตรงไหนที่ซื้อไม่ได้บ้างสินค้าอาจจะต้องเปลี่ยนต้นทุนในการค้นหาอันนี้มีเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เองมันทำให้ความสวยงามของพวกพวกการใช้ดิจิตอลมันลดลงไปนะครับในทางวิชาการเราก็กึ่งๆนะครับเพราะอย่างที่บอกมันมีทั้งสองมุมนะครับจริงๆถ้าถ้าให้เลือกได้ก็คิดว่าแบ่งเป็นสองส่วนก็น่าจะดีนะครับมันก็จะได้ทั้งข้อดีของทั้งสองสองส่วนครับ
อืม อันไหนที่ระบบดิจิทัลมันพร้อมทั้งหมดแล้วก็ใช้ผ่านแอปไปอันไหนที่มันจะยังมีช่องที่ทำให้คนจับจ่ายใช้สอยด้วยวิธีการอื่นก็อาจจะต้องแยกคือมันต้องมีเครื่องมือมากพอ
ครับ ครับ
โดยสถานการณ์ที่มันซับซ้อนแบบนี้นะครับคุณธนิตที่เราคุยกันเนี่ยจริงๆมันแค่แค่การเยียวยาเบื้องต้นไม่กี่เดือนเท่านั้นเองแต่เชื่อว่าตลอดทั้งปีนี้ยังคงมีอุปสรรคขวากหนามอีกมากครับคิดว่าอะไรที่จะต้องควรทำเร่งด่วนที่สุดณขณะนี้
ผมว่าจะมีมุมมองเหมือนกับ ดรนนฤทธิ์นะแต่อันหนึ่งที่มองต่างก็คือว่าผมว่ามันไม่จบเมษา
ครับ
เพราะอยู่ในภาคธุรกิจคือคนล้มแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้ลุกง่ายๆ
อืม
นะท่องเที่ยว
ไม่คือเมษาอาจารย์เนี่ยคือหมายถึงว่า ระบาด
Best case
อ่าคือคือคือการระบาดเพียงแต่ว่าไอการฟื้นทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ผมเชื่อว่าเห็นตรงกันแหละว่าต้องใช้เวลาเพราะอย่างรอบแรกที่เราล็อกดาวน์กันเดือนเดือนครึ่งเองนะแต่กว่าจะใช้เวลาฟื้นฟูเนี่ยแล้ว
อ๋อ best case ครับ
ใช่
ยังฟื้นไม่เสร็จด้วยนะปลายปีอ่ะแล้วมาเจอรอบใหม่ทีนี้
ใช่ครับ
ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
ฟื้นตัวถึงเกือบหกเดือนยังไม่ฟื้นเลย
นั่นนะฮะ ฮะ
นะมาเจอรอบนี้เนี่ยผมว่าไปถึงสิ้นปีอย่าลืมว่าถ้าท่องเที่ยวไม่ฟื้นนะคนยังไม่เดินทางทั้งในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศเนี่ยทุกอย่างก็ฟื้นยาก นะครับคราวนี้คำถามว่า คือรัฐบาลขณะนี้เนี่ยก็ช่วยลากหญ้าช่วยกลุ่มประชาชนใช่ไหม แต่อย่าลืมว่า แรงงานกับนายจ้างอ่ะมันคู่กันถ้านายจ้างอยู่ไม่ได้ แรงงานจะอยู่ไม่ได้รัฐบาลจะเป็นภาระตลอด จะเป็นภาระตลอดนั่นวิธีที่จะให้ คนกลุ่มใหญ่ของประเทศที่เป็นกำลังแรงงานอยู่ในไออยู่คนที่มีงานทำเนี่ยประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ล้านคนเนี่ยนะตัดถ้าตัดเกษตรกรออกไปก็อาจจะเหลือสักยี่สิบล้านคนเนี่ยเขาอยู่ได้ ใช่ไหมด้วยตัวเองเนี่ยมันคือต้องพยุงนายจ้างคู่กันไปด้วย เนี่ยไหมคราวนี้มาตรการที่ออกมาเนี่ย ในเรื่องของนายจ้างเนี่ยไม่ไม่ค่อยชัด สภาพคล่องนี่เป็นหัวใจถ้าถ้าฝากไป นะถ้าปล่อยด้วยวิธีแบบนี้เนี่ย รัฐบาลมีสตังค์คุณดูที่ห้าแสนล้านเนี่ย
ออกไปเท่าไหร่
ดอกเบี้ยก็สองปล่อยไปได้สักแสนแสนสามหมื่นล้านยังเหลือตั้งสามหมื่นเจ็ดพันล้านคำถามว่าตลกไหมตังค์ก็มีดอกเบี้ยก็ถูกคนอยากได้ตังค์ทั้งนั้นเลยทำไมคุณปล่อยไม่ได้เพราะว่าถ้าคุณใช้
อ่า แสนกว่าล้าน อืม
วิธีการปล่อยแบบปกติในเวลาไม่ปกติเนี่ยมันไม่มีทางปล่อยเพราะว่าเพราะว่าแบงค์เขาก็ต้องดู
ความเสี่ยง
ความเสี่ยง
ครับ
นะเวลาเขามาดูเนี่ยเขาก็มาดูลูกค้าคุณอยู่ที่ไหนจำนวนลูกค้ายอดขายคุณจะเติบโตยังไง ใช่ไหมมาดูการบริหารจัดการดูอะไรเนี่ย ก็คุณอยู่ในธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยมันหายไปหมดคุณจะเป็นพยากรณ์อะไร
อืม
ใช่ไหม export หรือคุณไปอยู่ใน supply chain ของ export ที่มันมันกำลัง drop
คุณดูไม่มีอนาคตเลยคุณจะมากู้เงินได้ยังไง
มันไม่มีอนาคตนะแต่เขายังอาจจะพยุงตัวได้
ครับ
ใช่ไหมผมเคยเป็นบอร์ดแบงก์ของรัฐมาแห่งหนึ่ง คือบอกได้เลยว่าปล่อยไม่ได้เพราะเคยเป็นบอร์ดแบงก์เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยปล่อยเงินศูนย์เนี่ย ติดคุกนะฮะ ใช่ไหมเงินเงินของรัฐเนี่ยเพราะว่าส่วนมากแบงก์รัฐกระทรวงการคลัง
รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่มีปัญญามาจ่ายหนี้
ใช่เพราะฉะนั้น วิธีของเขาก็คือว่าเขาก็จะไปหาลูกค้าของเขาอะที่มีอยู่แล้วเนี่ยที่แข็งแกร่งที่เขารู้ก็กลายเป็นว่าปล่อยลูกค้าเก่าที่บัญชีเขาเดินดีก็ ยกหูมาให้ตังค์ ใช่ไหมงั้นผมคิดว่าต้อง มันจะจะวิเนี่ยออกมาล่าสุดเนี่ยบอกมีรอบหนึ่งรอบสอง รอบหนึ่งไม่ผ่านรอบสองจะให้ได้ยังไง ถูกต้องไหมนะครับผมคิดว่าเรื่องสภาพคล่องนี่เป็นหัวใจเพราะว่าบางแห่งเนี่ยใส่เงินไปเนี่ยเขาพยุงคนแต่อาจจะมีมีมาตรการนะว่าเฮ้ยใส่เงินไปส่วนนี้คุณห้ามเลิกจ้างนะ
อ่า
อ่าถ้าคุณเลิกจ้าง เอาคอกลับนะอ่าอะไรแบบนี้เนี่ยเป็นข้อข้อแลกเปลี่ยน
ไม่ได้อ่า เหมือนกับถ้าถ้าถ้าเรามีมาตรการพยุงนายจ้างคู่ขนานไปกันเนี่ย
ใช่
เราก็จะรักษาการจ้างงานเอาไว้ได้แล้วเราก็จะไม่ต้องมาเสียกับการ
ถูกนั้น ครับ
ช่วยเยียวยาให้กับกลุ่มแรงงาน
ถูกครับ ใช่
มากกว่าเดิมถูกไหมไม่งั้นก็เยียวยาแต่ปลายทางแบบนี้อาจารย์อาจารย์คิดว่าไงในการที่จะไปช่วยพยุงนายจ้างตรงนี้มันขาดตกบกพร่องตรงไหน
ใช่ ใช่ใช่
ซอฟท์โลนที่เตรียมเอาไว้ออกไปโอ้โหไม่ถึงหนึ่งในห้าเท่านั้นเองเนี่ยครับมันมันท่อตันอย่างเงี้ยมันจะแก้กันยังไงฮะ
ครับอันนี้ก่อนอื่นขอขยายความก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับอย่างแรกก็คือที่ผมบอกว่ากลางเมษายนนี่คือ best case และเป็นเรื่องของการระบาดนะครับในกรณีที่ไม่ best case เนี่ย <laughs> เราสามารถไปเป็นแบบพวก
ปลายปีเลย
สหรัฐเป็นแบบ ยู เค ได้อาจจะไม่จบง่ายๆอันนี้คือข้อแรกข้อสองก็คือผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจนะครับณปัจจุบันที่มองกันนี่คือไม่ใช่ปลายปีนี้ด้วยปลายปีหน้านะครับถึงจะกลับมาโอเคขึ้นคือมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อจบการระบาดเมื่อไหร่นะแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า อืม
จะให้กลับมาฟื้นเหมือนกับกรณีไม่มีโควิดเนี่ยก็คงต้องรออีกสักสองปีนะครับ ประการแรกประการสองก็คือในแง่ของสภาพคล่องนะอันนี้เป็นปัญหามากและผมก็เข้าใจว่ารูปแบบในการช่วยเหลือของ ธนาคารประเทศไทยเนี่ยยังจำกัดอยู่นะครับถามว่ายังไงก็คือเหมือนกับว่าคุณไปบอกว่าจะให้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับให้ธนาคารพาณิชย์บอกแต่ว่าไปกำหนดเขาว่าคุณกำหนดได้แค่ร้อยละสอง นะครับเพราะฉะนั้นส่วนต่าง สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นความเสี่ยงที่ธนาคารพาณิชย์จะต้องไปรับคือถ้าเกิดว่าคุณไปทำพอร์ตออกมาแล้วลูกหนี้เกินเฉลี่ยเกินมาคุณก็ขาดทุน ต่ำกว่านั้นถึงจะกำไรนะครับบางแบงค์เนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าแค่ค่าบริหารจัดการเขาก็เกิน สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืมอืมอืมไม่คุ้ม
<laughs> แล้วทำไมใช่
ส่วนใหญ่สามเปอร์เซ็นต์
ใช่เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เองที่ทำให้เขาไม่ทำแน่เพราะฉะนั้นทางออกคืออะไรนะครับคือผมเห็นด้วยกับท่านเลยนะครับว่าในเวลาที่ไม่วิกฤตเนี่ย มันไม่สามารถใช้เครื่องมือธรรมชาติได้ เครื่องมือธรรมชาติก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่เขาก็หาทางรูปหน้าปัดจมูกไปนั่นแหละ ทางออกก็คือรัฐต้องเข้ามาช่วย support นะครับทีนี้กลไกในการเข้าคืออะไรรัฐคงจะไม่สามารถที่ออกมาได้ว่ากองเงินเอาไว้เลยแสนล้านให้
อืม
เอส เอ็ม อี ใครอยากเอาก็เอาไปคงไม่ได้คงต้องมีระบบสกรีนซึ่งระบบสกรีนที่ผมคิดว่าน่าจะโอเคนะครับก็คือตัวธนาคารของรัฐเองนี่แหละครับ เอส เอ็ม อี Bank ธอส ธกส นะครับธนาคารออมสินบสย นะครับพวกนี้เป็นกลไกที่ภาครัฐพยายามปล่อยอยู่แล้วแต่ณปัจจุบันเนี่ยรัฐยังไม่ได้ทำอย่างที่ผมบอกคือยังไม่เอาเงิน subsidy ไปกองให้เขายังบอกว่าช่วยดันหน่อยสิ
อืม
เขาก็ทำเท่าที่ทำได้เท่านั้นแหละ
แต่ไม่มีอะไร back ให้เขาเลย
ใช่แต่ถ้าเกิดว่ารัฐบอกเลยว่าโอเคไซส์ขนาดนี้ยังไงฉันก็ต้องช่วยเพื่อไม่ให้เกิดวิกฤตนะครับ ก็กองไปเลยครับแล้วบอกเลยอ่ะแต่ละรัฐก็บอกไปว่าจะเกิดนี่ เอ็น พี แอล ได้ไม่เกินเท่านี้และรัฐจะแบกรับให้เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้มันจะเข้าถึง
อืม อืมคือคือที่ผ่านมาเรายังไงกันกล้ากล้ากลัวเกินไปในแง่ที่จะแบบมือเติบหน่อยคือเตรียมเงินเอาไว้สำหรับงานใหญ่อย่างนั้นหรือเปล่าคุณธนิตพวกมัน
ได้ครับ
ใช่ไหมทุกคนก็พูดแบบนี้ว่าทำยังไงให้สภาพคล่องมันออกไปให้ได้ไปถึงมือให้ได้มันติดตรงไหน
ผมคิด คิดว่าผ่านมา หกกี่เดือนแล้วเนี่ยแปดเก้าสิบเดือนแล้วนะประมาณสิบเดือน ยังตั้งตัว ไม่ติดเพราะว่ามันเคสนี้มันมันไม่ไม่เคยมีโมเดลไม่มีต้นแบบ มาก่อนไอ้วิกฤตเศรษฐกิจที่มาจากภัยโรคระบาดเนี่ยใช่ไหมเรามีมาจากการเงินค่าเงินบาทลดเงินบาทเศรษฐกิจโลกอะไรเนี่ยแต่เราไม่เคยเจอ วิกฤตที่มาจากการระบาดและระบาดทั้งโลก ใช่ไหมมันไม่มีตัวช่วยต่างคนต่างแย่เนี่ยเพราะฉะนั้น โมเดลหรือหรือ ไอ้อะไร scenario เนี่ยเราไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ใช่ไหมทีนี้ ประเด็นก็คือผมคิดว่าในเวลาอย่างเงี้ยต้องตั้งหลักให้ดีแล้วก็มองว่าระยะสั้น นะธุรกิจต้องแบ่งคือต้องช่วยทั้งลูกจ้างนายจ้างนะพวกแรงงานประชาชนซึ่งเป็นกลุ่มผู้บริโภคให้เขามีเงินไปจับจ่ายใช้สอยแล้วก็มันเกิดการผลิตนะไอ้ลูกจ้างก็ต้องแยกอย่างประกันสังคมอย่างเงี้ยก็ต้องดูว่า อันนี้ให้ได้
ใครได้รับผลกระทบอ่า
นะเงินอะไรที่พอมีมันถึงเวลาต้องเอามาใช้ ส่วนระยะอีกอันหนึ่งเนี่ยต้องให้เขาพึ่งตัวเองได้คือต้องช่วยนายจ้างที่นายจ้างมันก็ต้องแยกด้วยบางพวกเนี่ยช่วยไปก็ก็ไม่เกิดอันนี้ก็วิธีก็อีกแบบหนึ่งใช่ไหมอีกพวกหนึ่งใส่ตังไปพยุงการจ้างงานได้อีกพวกใส่ตังได้เกิดเลยโตเลยอันเนี้ยการการระบบของไฟแนนซ์สภาพคล่องที่ลงไปเนี่ยก็แตกต่างกันขณะเดียวกันเนี่ย รัฐก็ยังใช้กฎหมายเดิมๆคือไม่ได้เอื้อประโยชน์ต่อการค้า นะส่งออกก็ยังติดนู่นติดนี่ยากเย็นเข็นใจเหลือเกินทำธุรกิจเนี่ยนั่นผมว่าต้องทำ ร่วมกันไปหมด นะครับในความเห็นผมอย่างนั้น
ที่ผ่านมายังไม่เคยเห็นกระบวนการในการคัดกรองจัดระบบที่มันมีประสิทธิภาพช่วยอันไหนจะได้กลับมาเท่าไหร่ช่วยอันไหนมีความเสี่ยงเท่าไหร่ยังไม่เห็น
แต่แต่งวดนี้ดีดีนะคือเริ่มเห็นแพ็กเกจแล้ว
วิธีแบบเออ อืมอืมอืมครับอาจารย์ปิดท้ายตรงนี้ครับว่า มันยังพอมีหนทางอยู่ไหมครับเนี่ยคุยกันดูแต่ฟังดูแต่จะมีปัญหาฮะ ตลอดปีนี้นะครับ
คือสำหรับผมมันขึ้นอยู่กับ political will นะครับหรือความจริงจังของผู้นำว่าจะทำหรือเปล่านะครับ นวัตกรรมมันไม่สามารถสร้างได้ด้วยการที่เราคุยกัน มันไม่สามารถที่จะพึ่งข้าราชการได้ คือข้าราชการเนี่ยต่อให้มีนวัตกรรมอะไรนะครับ แต่ทำเกิดทำดีไม่ได้อะไรทำเสียเข้าคุกนะครับไอ้ตรงนี้เองมันมันขัดหมด
ไม่ทำได้ดีกว่า
เพราะฉะนั้นอำนาจทั้งหมดเนี่ยรวมศูนย์เราอยู่ข้างบนใช่ไหมครับเรามีสถานการณ์พรกฉุกเฉิน ถ้าเกิดจะแก้เราก็ต้องแก้จากข้างบนลงมานะครับแล้วก็วางองคาพยพทั้งหมดที่จะมาปรับทีละจุดอย่างที่บอกแต่เราต้องเปิดใจนะครับอย่ามองว่ามันเป็นปัญหาธรรมดาสำหรับผมผมมองตั้งแต่ต้นแล้วว่านี้เหมือนสงคราม นี่เหมือนเป็นสงครามชีวภาพเรากำลังสู้กับสงครามชีวภาพที่กระทบเศรษฐกิจอยู่ ถ้าเราใช้เครื่องมือ conventional คนเครื่องมือปกติเนี่ย มันก็คงไปได้แหละแต่ว่ามัน painful
เรายังทำตัวไม่เหมือนกับอยู่ในสภาพสงครามหมายถึงยังไม่ยอมรับความจริงแบบนั้นเหรออาจารย์
ครับ ใช่ครับ ครับผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแน่นอนว่าเรามีจำนวนผู้ติดเชื้อที่น้อยด้วยนะครับคือถ้าเกิดเรามีจำนวนผู้ติดเชื้อที่มากไม่ได้หมายถึงอยากให้เกิดนะแต่ว่าสถานการณ์ที่บีบบังคับมันจะทำให้เรา
เราจะตื่นตัวกว่านี้
ใช่แต่ว่าพอตอนนี้เหมือนกับว่าบางคนก็ยังพอไปได้บางธุรกิจก็ยังเดินได้มันเลยมีสัญญาณที่ค่อนข้างผสมผสมกัน
อืม คล้ายๆยังก้ำๆกึ่งๆอยู่จะลุยหน้าเดินหน้าเต็มที่จะเสี่ยงเต็มที่แบบนั้นหรือเปล่าครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับสวัสดี
ในมุมมองทั้งการช่วยเหลือเยียวยาเฉพาะหน้าและการมองโจทย์ตลอดทั้งปีที่ยังท้าทายนะครับว่ามันจะสิ้นสุดเรื่องนี้อย่างไรนะครับตอบโจทย์วันนี้ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ